ไฟฟ้า
อำเภอซำสูง
สีชมพู
อำเภอสีชมพู คอยกระถามหาตะวันแม่เผาเนี่ย สะลึมสะลือพอได้นอนกลางเว้นกลางคืนหลายมือต่อกันแล้ว
แม่นค่ะนะคะกับอรดีแบนด์อยู่ทางอำเภอสีชมพูย่ำแรงมาต่อพี่น้องบ้านฝางขอนแก่นนะคะ
ครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ช่วงท้ายฤดูกาลแล้วค่ะพี่น้อง
ปลายสายเหลืออีกบ่กี่งานก็ต้องหยุดพักวงแล้วนะฮะคันแม่นปกติแล้วนี่พฤษภาคมฝนมานี่หมอลำถอยแล้ว
ค่ะ จ้า
นะครับแต่พอสอนี่สมัยนี้ผู้จัดงานบ่ยานหมอลำกับบ่ยานคือกันแต่กี่มาอยู่น้ำพอเบียบกันฮอดพฤษภามิถุนานี่ต้องปิดวงแยกย้ายกันไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ค่ะ
หัวหน้าก็เฮ็ดนาคือกันนะครับแต่สมัยนี้บ่มีผู้เฮ็ดนาแล้วนะครับเจ้าภาพจ้างก็ไปเรื่อยๆแต่วันที่26มิถุนายนนี้สิปิดฤดูกาลแล้วครับเพื่อซ้อมแล้วก็ฟอร์มผลงานใหม่ปีที่8ของหมอลำใจเกินร้อยเมื่อนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยมา
หาเล่นเสาติ
มันก็สิสู้ยางตัวเนาะ
กินเกาตัวนี้แม่
มองหากินเก่าได้แถวอำเภอบ้านฝางนี่
ค่ะ
นะครับแต่ก่อนอยู่ระเบียบวาทะศิลป์ 7-8 ปีแล้วก็มาตั้งวงของตัวเองตั้งแต่ปี 2559 ฟอร์มทีมงานเพื่อสืบสานวัฒนธรรมเอาทำนองขอนแก่นเป็นหลักในการเดินสายพาลูกน้องทำมาหากินนะครับ300 กว่าชีวิตเมื่อนี้มาฝากชีวิตไว้กับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่พี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นเด้อนะครับอันนี้จากอำเภอซ้ำสูงจังหวัดขอนแก่นแอนอรดี
ค่ะ
ผู้สาวขอนแก่นแต่ว่าบอยศรีชัยนี่เป็นลูกเขยเมืองขอนแก่นครับแต่ว่าเป็นคนสารคามครับผม
อ๋อกะซ้ำเป็นคนขอนแก่นแล้ว แม่นบ่จ้า
บ้านก็อยู่ขอนแก่นตอนนี้ นะครับแล้วก็วันนี้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงเลยสำหรับคณะผู้จัดนะครับที่ให้โอกาสนะฮะบอยศรีชัยได้ยกวงมาแล้วก็ยังมีแอนอรดีอีกด้วย
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะที่ให้แอนได้มีโอกาสมาร่วมมอบความม่วนความซื่นบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยในค่ำคืนนี้เอาพี่น้องอยู่ให้กำลังแรงใจจนสอดแจ้งค่ะขอเสียงแฟนคลับบ้าน
ครับ
AB หน่อยได้ไหมคะ โอ้
ผลงานเพลงนี้ครับจากปลายปากกาของผมบอยศรีชัยให้แอนอรดีเป็นผู้ห้อง สาวซ้ำสูง จังหวัดขอนแก่นกับผลงานเพลงวอนปูซ้ำสูงครับ
ฝากไว้คือกันพี่น้องกันแน่ค่ะ แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอนแก่นผู้สาวจากเมืองหมอแคนดินแดนพระเจ้าใหญ่สำสูง เดินตามความฝันจากบ้านวันนั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพรปู่ใหญ่สำสู โปรดเมตตา ลูกหลานแน่เด้อ
ขอกำลังใจขอซื้อขอเสียงจากพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นสนับสนุนแอนอรดีลูกสาวเมืองขอนแก่นในเด้อ ขอเสียงคนขอนแก่นดังๆเลยจ้า
ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ กราบพระเจ้าใหญ่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองสำสูงขอบารมีหลวงพ่อโปรดช่วยพยุงเส้นทางสายนี้ให้มีผู้คนเมตตาจากวันนั้นนาเริ่มต้นมาจากศรีกระโดดโรงเรียนเชิญชวนไปประกวดแข่งวงดนตรีชิงช้าสวรรค์รายการนั้นได้ออกทีวียืนบนเวทีจุดประกายให้มีความฝัน ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้ดีเส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านดูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟน เสียงลำมาใส่แค้นออดอ่อนเอาเสียงลำมาออดอ่อนขอพรไว้พระเจ้าใหญ่ไปรับทางไหนแฟนน้ำทรงอยู่และน้องไว้ให้อยู่นั้นอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนกรุณอย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ ยังจำได้ที่เส้นทางของสาวหมอลำหลายเวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณทุกท่านดูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟน เสียงลำมาใส่แค้นอ่อนอ่อนเอาเสียงลำมาอ่อนอ่อนขอพรไว้พระเจ้าใหญ่ไปรับทางไหนแฟนน้ำทรงอยู่และน้องไว้ให้อยู่นั้น อยู่ในวงการขอให้ได้ดังแรงมือพลัง ช่วยชุบชีวีแอนอรดี ไม่ลืมพระคุณ ขอแฟนกรุณอย่าลืมเด้อ ขอแฟนกรุณอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อจ้า เพื่อนสิเดินมาอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ